สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ จำเนียรเกษตรกรเกษตรอินทรีย์ freestyle ep สองมาแล้วนะคะ ตามสโลแกนเลยค่ะ ปลูกเองกินง่าย ปลูกขายกำไรงาม เพิ่นว่า กามาอัปเดตนะคะ จาก อี พี แรก อัปเดตต้น อ่า ต้นผัก พืชผักนะคะ ที่เพิ่นกาไว้แล้วเพิ่นก็ลงแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ มามื้อนี้เพิ่นก็กางมุ้งอิหยังไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตเนาะ มีผักหลายอย่างเลยค่ะที่เจริญเติบโตแล้วก็งามหลาย เพิ่นบอกว่าตอนนี้นะคะก็ฉีดฮอร์โมนไปแล้วบางอย่างนะคะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมกันเลยนะคะ ว่ามีอิหยังแด่ แล้วก็จะพาไปเบิ่งถั่วฝักยาวนะคะ เพิ่นเฮ็ดเป็นนั่งร้านแล้วเป็นตาข่ายสีขาวๆนะคะ ให้ อ่า อ่า ได้ถั่วฝักยาวเนี่ยเรื่อยๆขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆก็ไปชมกันเลยเนาะว่ามีหยังแด่ นี่ก็สิเป็นคะน้าเป็นกวางตุ้งนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแปลงๆเอาไว้นะคะ ไปรับชมกันเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามคลิปมาตลอดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณหลายๆเลยค่ะ ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดค่ะ จ้า ไปชมคลิปกันเลยนะจ้า
อันนี้ถั่วฝักยาว
ค่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ที่บอกไว้ข้างต้นคลิป เป็นถั่วฝักยาวที่เพิ่นเฮ็ดนั่งร้าน เอาเป็นตาข่ายเฮ็ดขึ้นนะคะ ให้ถั่วฝักยาวได้พันลงไปแล้วนะ
ถั่วฝักยาว
บ่แม่น
คะ นี่ค่ะ
ของเพิ่นเห็นบ่ของอันเพิ่นเสิร์ชเห็นบ่
แค่เอ่อผ่านมาจาก อีพี แรกก็ประมาณ สี่มื้อนะคะก็
ทำร้านให้แล้วนะจ๊ะถั่วฝักยาว
เจริญเติบโตดีนะคะ เพิ่นก็บอกว่า
เตรียมตัวเลื้อยขึ้นไปเลยจ้า
ก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนไปแล้วนั่นเองค่ะ นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นตาข่ายเลย มันสิได้พันขึ้นง่าย เพิ่นว่าเอาตาข่ายมาฟางเลยจ้า ก็มีหลายหลุมอยู่ เป็นพื้นที่ก็ตรงนี้ที่เพิ่นปลูกผักนี่ก็ประมาณสักสองงานนะคะ ก็บ่หลายแต่ว่าตามสโลแกนเพิ่นอีกนั่นแหละค่ะ ปลูกกินง่าย ปลูกขายกำไรงามจ้า มาเบิ่งแตงกวาค่ะ
แตงกวา
แตงกวาก็อัปเดตอู้ใหญ่เร็วเร็วค่ะพี่น้องค่ะ
แตงกวาโตแล้วนะคะ จะได้ทานแล้วด้วย
แตง เอ๊ะ แตงหลานค่ะขออภัยเป็นแตงหลานนะคะ
นี่
ใหญ่เร็วเร็วค่ะ ดอก
เยอะเลย
ดอกสีเหลืองนี่หลายนะคะ ติด ติดหน่วยติดฝักเนี่ยหลาย หลายอยู่ค่ะ ก็ใกล้แล้วค่ะ ใกล้สิได้ชิมรสชาติแล้ว กรอบหวานนะคะ แต่เก่าเคยกินน่ะกรอบหวานนี่ เพิ่นว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะค่ะ นี่บางอันก็ใหญ่ บางเครือก็ใหญ่แล้ว
เมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะคะเรามาแตงกวายังไม่โตเลยนี่โตแล้วนะคะ
อย่างนี้ค่ะก็กราบขอบพระคุณ เจ้าของสวนหลายๆนะคะ
ใหญ่โตมโหฬาร
คุณปู่จำเนียรนะคะ คุณย่าวงเดือนนะคะ ที่มาให้เยี่ยมชมสวน โอ้ ออนซอน เขาเจ้าออนซอนเพิ่น เพิ่นว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ เวียกเหลือจากการเฮ็ดนาแล้วก็ปลูกสวน ปลูกผักได้ขาย เพิ่นว่าก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามคลิป แล้วก็กดไลค์ให้นะคะ ขอบพระคุณหลายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ